สวัสดีปีใหม่นะคะ ปีใหม่นะคะ ตลาดนัดปีใหม่เสาร์แรกของปีนะคะนี่ค่ะ ปี2569จ้านี่ มาดูกันนะคะ มีอะไรมั่งนะคะไส้กรอกนะคะ แหนม วุ้นเส้นย่างนะคะ อันนี้อะไรคะ กล้วยแขกนะคะ บาบิน นะจ๊ะ ผลไม้ นี่ค่ะ เป็นวันเสาร์แรกของปี2569นะคะ ปีใหม่นะคะ นี่ค่ะ มาดูกัน โอ้คนดูคนดูคน โน่น ขนมครก ถังแตกนะจ๊ะ มีหมดค่ะนี่ อันนี้ก็มีผักด้วยนะคะโอ้โหยังมีทุเรียนอยู่ด้วย มีทุเรียนด้วยอ่ะทุกคน หมอนนะคะ108 108เนี่ย หมอน108นะคะ นี่ นะ เสาร์แรกของปี2569นะจ๊ะ ตลาดนัดค่ะ เรามาชมกัน นี่ ฟักแฟง ฟักแฟง น้ำเต้าพริก นะจ๊ะนี่โอ้วันนี้คนน้อยแม่ค้าน้อยเนาะ
ยายก็ยึดปีใหม่
อ๋อหยุดปีใหม่ด้วย ก็ยังดีนั่นที่มีนะ นี่ นะคะ พอมาตลาดนัดกันหยุดปีใหม่ นี่ นี่ มะเขือตอแหลนะคะมีสีม่วงกับสีเขียว
ปีจำตุ้งยีที่มันไม่เตะเลยแต่เดี๋ยวทำมาพิษ
นะ แตงร้านนี่เขาเรียกแตงร้านอุ้ยมีสะเดาด้วยนี่สะเดายังมี
ไม่เตี้ยยกไม่ได้
นะจ๊ะ
ค่ะไหนได้ยังต้องเดียว
ดูต่อไปมีอะไรอีก โอ้โหนี่ กุ้งทอดกุ้งทอดร้านกุ้งทอด เนี่ยดูร้านกุ้งทอดนะจ๊ะนี่ กำลังทอดแล้วนี่ใส่ลงไปกุ้งทอดค่ะ นะคะมีกุ้งทอดมีปลาอินทรีทอด มีหอยจ้อทอดนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นผัก นี่มันขี้หนู นี่น้ำเต้าลูกเล็ก น้ำเต้าลูกเล็กนะจ๊ะ นะคะนี่ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ นี่เขาทำเป็นถุงแล้วนะคะแกงไตปลาเนาะไปแกงไตปลาได้ แกงหมูได้แกงไตปลาได้ทำเป็นถุงนะคะนี่ ถุงละ20 บาท ผักแว่นผักแว่นนี่ผักแว่น ผักแว่นนะคะ มะขามฝักมะขามฝักมะขามสดนะ นี่ หลายอย่างโอ้โหผักแว่นเพียบเลยอ่ะ นี่ผักแว่นนะคะ สดๆเลยอ่ะ ใหม่ๆสดๆเลยจ้ะ นะคะ เนื้องัว เนื้องัวนะคะ อันนี้ เนื้องัวนะคะ นี่ แล้วก็ผัก นี่ผักแกงจืด ผักแกงจืด ทำเป็นถุงนะคะผักแกงจืดเนาะแบบผัดก็มีนะทำเป็นผัดเขาก็มีนะ ทำสำเร็จเนาะ นี่ดอกแค นี่ปลาย่าง ปลาโอย่าง ปลาซาบะ ค่ะมีปลาแห้งปลา แดดเดียว นี่ปลาเค็ม โน่นไปดูโน่นโน่นไก่ทอด ไก่ทอดข้าวมันไก่ครับผม โอ้เยอะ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  นะ นี่ไก่ทอดก็มีทุกอย่างเนาะ มีซี่โครงมีน่อง มีเครื่องใน ครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นปลาค่ะ เป็นปลาเป็นอาหารสดนะคะนี่ ก็มีปลานิล มีกุ้ง ปลาหมึก นะคะปลากระเบน ปลานิล นะคะนี่ มาดูนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อันนี้ปลาอะไรก็ไม่รู้เขาเรียกปลาอะไรไม่รู้อ่ะ เนี่ยสีแดงนะ ไม่รู้ปลาอะไรเขาเรียกปลาอะไร นี่ ปลาทูแขก นี่ ปลาทูแขก ปลาทูแขกนะคะทุกคน อันนี้ก็ปลาหมึก ปลาหมึกก็เป็นปลาหมึกหลายอย่างนะ นี่ ว่าไป นะคะนี่กุ้ง นี่กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ เนาะ ว่าไปนะคะวันนี้ เนาะ กุ้งนะคะทุกคนวันนี้แม่ค้าน้อยนะเพราะว่าเขาหยุดปีใหม่กันเนาะแต่ก็ยังเยอะอยู่นะถือว่าเยอะนะคะทุกคน นี่ค่ะ นู่นก็เป็นปลา เป็นปลาเป็นกุ้งเหมือนเดิมค่ะ นี่ปลาโอปลาโอ ปลาโอตัวใหญ่ๆนะคะ ปลาหมึก นะคะ ข้างในก็เป็นแผงผักนะคะทุกคน เนาะก็ยังเดินได้หมดเลยนะเนี่ยเดี๋ยว นะข้างในก็แผงผักนี่ ด้านซ้ายมือก็เป็นแผงปลาค่ะ